เลยเร็วๆโต เข้าบ้านได้แล้วลูกมา มาเร็ว มาเร็ว ไปแล้วลูกมา มาเถินมาได้แล้วเข้ามา
ทำไม ทำอะไรอ่ะ
คือว่าผม
ขน หืม
เห็นที่คุณทำ
ทำไง
คุณยอมเสี่ยง
ทำอะไรครับ
ทั้งที่ไม่จำเป็น
ทำอะไรลูก
อยากกินขาเป็ดค่ะเราอยากกินขาเป็ดค่ะ
คุณต้องเล่าต่อด้วย
ไงน้อย ไง มีเสียงตาดูมีเสียงตา โอ้โหหายใจฉันก็ตัดขนให้เธอแล้วเนี่ยเธอยังหายใจเสียงดังอีกเหรอ เดี๋ยวว่า นี่ครับ เอาเมื่อกี้ตัวนี้ตอนนี้มานี่ละ โอ้โหโอ้โห มันดังอะไรอ่ะ ทำอะไร ไปเล่นสิเมื่อกี้ยังเล่นกับน้องอยู่เลย ไปเลย ไปเลย ทำอะไรอ่ะโอ้ ยาวปะครับนี่จะยาวปะครับ รอจะรอรอจะรอ รอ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 ไม่เกรงใจใคร รอ ไปกัน สองสองสอง ทำไมตุ๊กตาตัวนั้นมันกัดมันกว่าเหรอเออไม่เลอด้วยเหรอ มีเลอด้วยเหรอ ทำอะไร โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ตรงไหนวะตรงไหนวะไอ้ตรงไหนตรงไหนโอ้ยกัดเลือขนให้ลูกอีกแต่ไม่กัดดีกว่าเนาะ ไม่เอาครับไม่เอาแล้วครับแค่นี้สิงโตก็ไม่กล้าไปเล่นกับป๊อปคอร์นแล้วครับเอออารมณ์ เปียก ไหนไหนโอ้ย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 แม่ครับ จะเปียก เปียกอะไรไม่เปียกเลยมา หนูกินน้ำเนี่ยน้ำไม่เปียกตรงนี้แล้ว น้ำไม่เปียกตรงนี้แล้วเพราะพี่โตต้นขนก้อนขนไปหมดแล้ว ไม่ได้ทำร้ายจริงไม่ได้ทำร้ายค่ะ ไม่ได้ทำร้ายกัน เนี่ยเอ๊ะมันจะหล่อไหมหนูก็รอที่ฉันในสายตาแม่หรอกค่ะลูกอ่ะ นอนซมอยู่2 วัน <laughs> วันนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเธอดีตั้งแต่เมื่อวานนี้เธอก็ไม่ฉันก็ไม่ได้ไปเสียตังค์ 1,200ตังค์ยังไม่มี เฮ้ย แม่อดเลย อดตื้อหน่อยเลยแม่อดเลยเนี่ยนะไม่ได้ซื้อขนมซื้ออะไรให้ลูกอ่ะ ตุ๊กตาหนึ่ง ของเล่นสอง ตุ๊กตาสาม กีบบัวตรงนั้นสี่ห้า ไอ้ไข่เจ้าไม่แล้ว สิงโตโดนฉีดยาตัวไหนต้องฉีดตุดอ่ะชิบทับหรอ อะโดนวัดไอ้เนี่ยด้วยเหรอเจ็บตั้งตุดชิบชับอย่างนี้หรอ นี่แล้วร้องเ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 พิ่งเคยได้ยินสิงโตร้องเองเองเองโดสยามันแรงไงก็เธอน้ำหนักเยอะไง ดีแล้วใช่ไหมดีแล้วใช่ไหม ดีแล้ว สิงโตดีแล้วครับ มีอะไรอยากจะบอกไหม ฮะฝากบอกพี่ๆเขาไหมฝากบอกพี่ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ความห่วงใยที่มีให้สิงโตสำหรับคอมเมนต์นะคะ เอ้ย จะโทรมายากลไปหนึ่งกลุ่ม หมุน เป็ดหมุนสถานฟ้าเหรออ้าวหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุน อย่าเนียน อย่าเนียนอย่าเนียนโอ้ย ปิดของข้าใครจะโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย อืมอืม อืม โอ้ กัดข้างที่มันไม่ขาดสิตัวอันนี้แม่เย็บให้แล้วเนี่ย เย็บให้นะเนี่ยเนี่ย แม่เย็บให้ก็เพราะเล่นอย่างนี้ไงเนี่ยเพราะเล่นอย่างนี้ไง เนี่ย พ่อจะหมุนทำไมก่อน พ่อจะหมุนทำไมเอาตึงดังดึงดังดึงดังโอ้โหหมุนคอเหรอหมุนไป300รอบมาแล้วเอา300-400รอบแล้วเหรอฮะ ตัวออกกำลังกายครับนี่จะออกกำลังกายลดน้ำหนักสู้ชีวิตครับโอ้ยอ้วงเอ้ย ว่าง โตจะเอามันขาดให้ได้เลยลูก นี่แม่ตัดขนจุดให้จุดจุดนี่ดูสิสวยสวย ไม่สวยก็ต้องสวยเนาะตัดแม่ตัดเอง โอ้โห โตอย่ารุนแรงกับน้องสิลูก แล้วจะไปเล่นทำไมตรงนั้นล่ะหมา อ่ะ เล่นทำไมตรงนั้น เอาคาบน้องมาด้วยเด็ ไม่คาบน้องมาด้วยหรอก ว่าง โอ้ยคนก็เจ็บครับลูก เจ็บเจ็บ เจ็บอ่ะ ใครบอกให้แม่ตัดขนมือข้างไหนมือข้างไหนตัดขนสิงโตมือข้างไหนตัดขนสิงโตไม่ทราบบอกว่าเฮ้ย ไอ้กล่อมเธอนอน จะหล่อไหมครับ จะหล่อไหมครับ จะหล่อไหมครับโอ้โห หล่อจะเปิดดับเบิลเลยเว้ย ไปรอบนี้ไปเป็นจ่าฝูงอ่ะ ได้ข่าวว่าไปรอบนี้ไปเป็นจ่าฝูงไม่ใช่ครับสิงโตไปเป็นจ่าฝูงให้น้องไปที่น้องก็ดีจ้ะ รอด งาน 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 เดี๋ยวสิงโตมาทวงความยิ่งใหญ่โตบอกหลง อ้วน แล้วจะทำแม่ทำไม ทำแม่ทำไม เอาว่าง ว่าง ว่ามันหนักหัวใครอะครับสิงโตตัดขนแล้วสิงโตผอมหรอปะไม่เห็นผอมเลย ไม่ผอมเลยเหรอ เออไม่ผอมเลย กัดแม่ทำไม กัดแม่ทำไมทำไม ทำไมขยับขยับมาใกล้ๆอย่ามากวน โอ้ยเจ็บอย่ามากวนโอ้ยเจ็บอย่ากวนอย่ากวน อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนกวนทำไมไม่เอาไม่เก็บไม่สะเก็ด ไม่สะเก็ดไม่สะเก็ดไม่สะเก็ด สะเก็ดทำไม ไม่เก็บไม่เก็บ นั่งดีโอเค shake hand มา shake hand shake hand shake hand อ่ะสะเก็ดอีกอะ สะเก็ดตะเกียว งับทำไม อ่ะเก่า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  เก่าเก่า เก่า หยุดเก่า โอ้ย เก่าเก่าเก่า เก่า พอแล้ว งับอีกอ่ะ